อันนี้ก็เป็นโช้คที่เราถอดมาจาก Nx ห้าร้อย นะครับ โดยพื้นฐานเราก็เป็นโช้คที่มี แบบเดียว โมเดลเดียวกัน เป็นพื้นฐานเดียวกันกับตัว CB ห้าร้อย เอ็กซ์ นะฮะ ตัว เอ็น เอ็กซ์ ก็จะเปลี่ยนแค่ หน้าตาไฟหน้าอะไรพวกนี้นะครับ เพราะนั้นก็ใช้ part โช้คหลังร่วมกันได้ เพียงแต่ว่าตรงรุ่น ตรง number มาเลย ยังไม่มีค่ายไหนผลิตออกมานะครับ ในเวลานี้นะครับ ในเดือนกุมภานะครับ อนาคตข้างหน้าก็คงยังมีแหละนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากรอนะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งของ CB ห้าร้อย เอ็กซ์ ได้นะครับ หน่วยนี้ก็มีสปริง rate ที่เหมาะสมนะครับสำหรับสาย touring นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะครับว่าโช้คนะครับ มีกระบอกที่ใหญ่กว่า มีแกนโช้คที่ใหญ่กว่า แล้วก็มีสปริงที่ใหญ่กว่านะครับ นี่คือความเหนือชั้นว่าทำไมโช้คแต่ง นะครับ ถึงน่าใช้ นะครับ บางคนนะครับไปใส่โช้คโมนะครับ ผมพูดในกรณีอ่า ผมพูดในในในที่นี้ที่เดียวนะครับ คือในช่องของผมนะครับ ผมไม่ไปพูดในเพจสาธารณะนะครับ เพราะว่าพูดไปก็เหมือนเราก็ไป ไปว่าคนอื่นไม่ดี ซึ่งมันก็ไม่ได้ว่าจะดีนะครับ เรา ให้ข้อคิดนะครับ ลูกค้าเนี่ยคือทุกคนที่มาหาเนี่ยคือเหมือนเหมือนเพื่อนผมเหมือนรุ่นน้องเหมือนนักขี่รุ่นน้องนะเราก็จะแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้ ถ้ามันดีนะครับ ผมโมแล้วผมทำขายแล้วนะครับ มันทำแล้วมันไม่ดีนะครับ เราก็ไม่อยากไป ได้เงินนะครับ ได้เงินแล้วคนด่าผมไม่ทำนะครับ ผมติดตั้งโช้คใหม่นะครับ รับประกันสองปีของโรงงานนะครับ สบายใจนะครับ สบายใจเราไม่อยากได้เงินแบบเล็กๆน้อยๆแล้วก็เสียชื่อนะครับ ร้านผมเนี่ยถ้าคนที่รู้จักเนี่ยจะรู้ว่าทำเลผมไม่ได้ว่าดีเลยนะครับ ผมอยู่ในซอยลึกนะครับ ลึกลับนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็มีงานทำตลอดนะครับ ยอดขายก็ไม่ ก็ไม่เยอะแต่ก็ไม่น้อยนะครับ ในแง่ของ Ohlins นี่ก็ <coughs> ผมก็ได้รับการ training มาจากโรงงานนะครับ ก็มีใบ cer นะครับ สามารถติดตั้งและปรับเซตให้ได้ตามมาตรฐานนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ ลองมองหาดูนะครับ ร้านไหนมีใบ cer นะครับ ก็เข้าไปติดตั้งโช้คได้ ก็มาตรฐานเดียวกัน ฝีมือก็ เหมือนกันนะครับ อยู่ใกล้รังสิตนะครับ อยากให้ผมทำให้ก็แวะมา หรือว่า อยู่ในเส้นทางที่ผม จะ ออกไป onsite นะบริการนอกสถานที่ก็ สอบถามได้นะครับราคาเท่ากันหน้าร้านนะครับ เพราะว่าผมถือโอกาสว่าผมได้ไปท่องเที่ยวนะครับผมได้ท่องเที่ยวผมก็จะไป ทำให้นะครับโดยไม่คิดค่าเดินทางนะครับก็ถือว่าเป็นการพบปะนะครับเพื่อนๆนะครับ แฟนเพจนะครับ ของ Banna Garage นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเอาโช้คOhlinsนะครับไปติดตั้งใส่ Nx ห้าร้อย กันนะครับ